เดี๋ยวลองชิมดูสิ อ๋อ อ๋อ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง EE Channel ค่ะ ก็พบกันกับเอิญอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ก็จะเห็นว่าวันนี้ location เปลี่ยนไปนะคะ ก็เพราะว่าตอนนี้นะเอิญมาอยู่หอพักเนาะหรือว่าบ้านพักนั่นเองนะคะ เป็นบ้านที่เอิญเช่าอยู่นะคะ ในช่วงชีวิตวัยทำงานของเอิญตอนนี้นะคะ <laughs> ซึ่งจริงๆเอิญจะมีคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เล่าตั้งแต่เอิญเรียนจบนะคะ แล้วก็ไปรายงานตัวเพื่อเข้าที่ทำงานนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะคอมเอิญมันพังอยู่นะ ก็กำลัง เร่งรีบกู้ไฟล์นะคะ เพราะเอิญเอาไฟล์วิดีโอของเอิญเนี่ยลงไว้ในคอมเครื่องนั้น แล้วก็คอมเครื่องนั้นก็คือดับไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังกู้นะคะ ถ้าเกิดว่าเอิญได้ไฟล์คลิปวิดีโอนั้นกลับคืนมานะคะ เอิญก็จะเอามาทยอยตัดนะคะ แล้วก็เอาลงให้กับเพื่อนๆได้ดูกันค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะก็คือนี่ขอตั้งแบบช่วงเฉพาะกิจได้ไหมว่าช่วงชีวิตเด็กหอ <laughs> เด็กหอเหงาๆนะคะ กับเมนูอาหารของเขานะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ เอิญจะมาทำแกงผักหละนะคะ หรือว่าแกงผักชะอมนั่นเองนะคะ ในภาษากลางเนาะ แต่ว่าภาษาบ้านเอิญภาษาเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่าแกงผักละนะคะ ก็เดี๋ยวเอิญจะมาพูดถึงวัตถุดิบที่เราจะมาทำแกงผักหละกันในวันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ก็คือพระเอกของเราค่ะ ก็คือต้องมีผักชะอมนะคะ หรือว่าผักหละ ซึ่งเอิญไปซื้อมาจากตลาดนะคะ มัดละสิบบาทค่ะทุกคน นี่แล้วก็จะใส่กับเห็ดนะคะ ก็มีเห็ดขอนขาวแล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ เอิญล้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับตัวการโขลกพริกแกงของเรานะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ หอมแดงนะคะ หอมขาวค่ะ หรือว่ากระเทียมนะ แล้วก็มี อ่า เขาเรียกอะไรพริกแห้ง <laughs> เขาเรียกพริกแห้งนะคะ ซึ่งเอาแม่แม่แม่ของเอิญนะคะ ได้เอาไปตากแดดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าพริกแห้งมันมีความกรอบมากแค่ไหนเนี่ย มันก็จะยิ่งตำแหลกได้ง่ายขึ้นนะคะ และนี่นะคะเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นกะปินะคะ กะปินี้นะคะ สิบสามบาทค่ะ แล้วก็เป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกนะคะ ซึ่งเอิญก็ไม่เคยกินยี่ห้อ แล้วก็ไม่เคยซื้อปลาร้าเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ แต่ ก็ดูแพ็กเกจจิ้งก็ดูดีนะคะ จริงๆมันน่าจะต้องมีเกลือสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเออเอิญไม่ได้ซื้อมานะคะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเอาความเค็มของตัวกะปิ แล้วก็น้ำปลาร้าก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ นี่ และนี่นะคะก็คือวัตถุดิบหลงเหลือของเราค่ะ เป็นวัตถุดิบเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือไข่มดแดงค่ะทุกคน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาโขลกพริกแกงกันก่อนนะเพื่อนๆ สำหรับการโขลกพริกแกงในวันนี้ของเอิญนะคะ เอิญจะเอาพริกนะคะ ทั้งหมด สิบเจ็ด เม็ดค่ะ หอมแดงสี่หัวนะคะ แล้วก็หอมขาวหรือว่ากระเทียมเนี่ยสามนะคะ นี่แล้วก็มีพกครกมาด้วยนะคะ คุณแม่พกครกมาให้ <laughs> พกครกไว้ นี่แล้วก็ผ้ารองไว้สักเล็กน้อยนะคะ เพื่อกันไม่ให้เสียงมันดังเกินไปนะ อันดับแรกนะคะ เราจะเอาพริกนะคะ ลงไปก่อน ใส่พริกลงไปก่อน ใส่พริกลงไปก่อน ก็ระหว่างที่เอิญถ่ายคลิปนะคะ อาจจะมีเสียงดังสักเล็กน้อยนะ เพราะว่าคุณป้าเขาเขาต่อเติมบ้านนะคะ ก็จะมีเสียงแบบสว่านเจาะหรือว่าเออเขาทำก่อสร้างกันอยู่เนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาหอมแดงนะคะลงไปเลย เอิญขออนุญาตนะคะ เอามาตำข้างล่างนะคะ ตำบนโต๊ะไม่ถนัดเลยทุกคน โขลกพริกแกงนะคะ ต้องโขลกกับพื้นค่ะ โขลกบนโต๊ะมันไม่ใช่แนวมัน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เอิญก็โขลกพริกแกงแหลกแล้วนะนี่ พริกก็แหลกแล้วนะ แต่ว่าเรายังขาดกะปินะคะ แล้วก็ปลาร้าค่ะ โอ้ นี่นะคะ ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ กะเอานะคะ กะเอา หอมมาก ไหนเดี๋ยวเราลองมา ดูปลาร้าสิ แทบไม่ค่อยมีกลิ่นปลาร้าเลย เขาอาจจะต้มดีก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน ใส่ไปเลยสามช้อนโต๊ะว้าวเจียมจนแน่นอนค่ะทุกคน โอเคปิดปิดกะปิคือกะปิกลิ่นแรงกว่าปลาร้ามากอะตอนเนี้ย กลิ่นกะปิคือกลิ่นแรงมากนะคะเพื่อนๆ หอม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  หอมมากหอมหอมหอม อืมตอนนี้น้ำเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาหม้อขึ้นมา โอ้ เห็นป่ะทุกคนเห็นไอไหม เราตั้งไฟไว้แบบพอดีเลยนะคะพริกแกงแล้วก็โขลกเสร็จพอดีแล้วก็ตักพริกแกงนะคะ ลงไปเลย ว้าว น้ำในครกเนี่ยคือแบบสุดจริงนะคะทุกคนหอม หอม หอมมากเดี๋ยวลองชิมดูสิ อ๋อ อ๋อ
Okay. Yeah.
ไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะทุกคน เด็ดมาก ตอนนี้น้ำ น้ำพริกแกงของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาเห็ดลงไปเลยใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดของขาวกับเห็ดหูหนูดำใส่เห็ดลงไปเลย เด็ดมาก หอมไปแปดบ้านสิบบ้านนู่นนะคะ ใครไม่กินก็ขออภัยในกลิ่นด้วยนะคะทุกคน เราเอาไข่มดส้มใส่ไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ โอ้ หอมมาก นี่ เราก็จะเอาผักละใส่ลงไปเลย ใส่ไปแบบทั้งมัดแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะปิดฝามันไว้ค่ะ
A few moments later.
คือสภาพเอิญตอนนี้เหมือนแบบเด็กหิวรออาหารนะ <laughs> หิวมากเลยอ่ะ เย้ทุกคน ตอนนี้เอิญก็จะได้กินข้าวแล้วนะ ตั้งโต๊ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ <laughs> นี่ก็คือเมนูที่เอิญภูมิใจนำเสนอมากๆ หอม <laughs> นี่นะคะก็คือแกงผักชะอมเห็ดหูหนูใส่ไข่มดนะคะ หูหนูแล้วก็เห็ดขอนขาวด้วยนะคะ ใส่ไข่มดส้ม ไข่มดแดงนั่นเอง อันนี้นะคะที่เห็นยังว่างๆอยู่นะคะ เพราะว่าเอิญไปซื้อไก่ปิ้งค่ะ ซื้อไก่ปิ้งที่ตลาดมากิน คือไก่เย็นหมดแล้วอะ เอิญออกไปตลาดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะ ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ อีกสิบนาทีจะสิบเอ็ดโมง <laughs> เอิญเพิ่งได้กินข้าวมื้อแรกนะคะ โอ้โห เอิญรักเพื่อนๆมากแค่ไหนอะ ต้องแบบมาเตรียมของแล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะ เออ เอิญก็เลยได้กินข้าวสายเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันแชร์แล้วก็ กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้เอิญกันเยอะๆนะ นี่ไก่ปิ้งไก่ปิ้ง นี่ก็คือกุ้นดุนนะคะ หรือว่าตูดไก่นั่นเอง รูดลงไปเลย ลองชิมฝีมือตัวเองกัน อื้อหือ นี่นี่วิธีการกินผักชะอมนะคะ เราจะต้องเอาผักขึ้นมาแบบนี้ ใช้มือนะคะ มือค่ะ มือ มือค่ะ สองนิ้วนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ แบบนี้เลย ลูดมัน ลูดมันเลย นี่ ถ้าผักมันอ่อนนะ มันก็จะ ขาดง่ายๆแบบนี้แหละ แล้วก็ อื้อหือ ฟินมาก แล้วก็สดน้ำกับเห็ดตามนะคะ อื้อหือ โอ้ร้อน <laughs> ไข่มดส้มค่ะเพื่อนๆ โอ้ยอ่อนอร่อยแตกตุบตับ มันได้ผักชะอมดีด้วยนะ คือก้านใหญ่นะคะ สิบบาทได้เยอะมาก แล้วก็ ยังแบบเป็นยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย อร่อยมาก ลืมลืมชิมไก่ <laughs> อืม เราลองมากินตูดไก่กันดูนะ ว่าเขาหมักอร่อยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าหมักอร่อยเนี่ย ก็จะได้เงินเอิญอีกหลายครั้งเลยนะ อืม ว่าไก่มันค่อนข้างมันไปหน่อยอะ รู้สึกน้ำมันมันเยอะแล้วก็ รสชาติมันเครื่องปรุงมันอ่อนเกินไป ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> รสชาติมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ทุกคน คือไก่ปิ้งถ้าจะอร่อยเนี่ยมันต้องรสชาติแบบเข้มๆนิดนึงอะอร่อยอร่อย เรื่องหมักแบบไก่หมักเนื้ออะไรเนี่ยเอิญแนะนำเลยนะคะร้านแม่ออนนะคะแม่ออนหมูปิ้งนะคะหลังโรงพยาบาลค่ะเวิ้งอาหารหลังโรงพยาบาลนะคะหลังโรงพยาบาลไทย คืออันนั้นเนี่ยหมักอร่อยทุกเมนูค่ะไม่ว่าจะเป็นแป้งนมหมูนะคะตับ หมูปิ้งลูกชิ้นเอออะไรทุกอย่างนี่คืออร่อยแล้วก็รวมสรรพสิ่งในการปิ้งย่างนะคะเหมาะกับเมนูเช้ากลางวันนะคะน้ำจิ้มก็คือรสเด็ดแม่เอิญทำเองนะคะล่าสุดขายของให้แม่นะคะก็ไปอุดหนุนแม่เอิญกันได้นะคะที่หลังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะอร่อยจริงๆปิ้งสดใหม่ทุกวันนะคะ แล้วแม่เอิญเนี่ยหมักอร่อยมากนะอันนี้ค่อนข้างจะมันไปนะคะไม่เป็นไร <laughs> เรามากินเมนูของเอิญกันดีกว่าแกงผักชะอมนี่คือฟินสุดอะ เมนูโปรดของหลายๆคนหรือเปล่าถ้าเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเนี่ยลองคอมเมนต์มานะเพราะว่าอันนี้คือเมนูโปรดของเอิญเลยนะ โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะเพราะว่าเอิญหิวมากนะคะเดี๋ยวเอิญจะกินเพลินจนแบบลืมปิดคลิปนะคะ <laughs> หิวแล้วก็อร่อยมากบอกเลยว่าแกงผักชะอมนะคะถ้าเป็นเมนูโปรดของใครๆเนี่ยลองทำตามเอิญกันได้นะก็อร่อยมากๆโขลกพริกแกงก็ไม่ได้ยากเลยนะคะขนาดเอิญทำได้เพื่อนๆก็ทำได้อย่างแน่นอนค่ะ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับเอิญด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเอิญก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด และกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ